สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้อากาศเย็นอีกแล้วนะครับผม อากาศเย็นมากนะครับ เช้านี้นะครับ เราก็ได้จุดก่อไฟนะครับผม ให้กับสองพี่น้องอย่างออสกับคุณซับเรานะครับ แล้วก็มากินหญ้าด้วยกันนะครับ อ่ะวันนี้เราก็จะมาห่มผ้าห่มเขาด้วยนะครับผม นี่ฮะหลังที่จากที่เรา เอาช้างมากินหญ้าด้วยกัน แล้วก็มาอาบแดดด้วยนะครับผมแล้วก็พิงไฟเห็นไหมครับ เราก็จุดไฟเล็กน้อยให้กับช้างด้วยนะครับ ทั้งวันเลยนะครับ ทั้งคืนด้วยนะครับผม อ่ะวันนี้เราก็จะมา สวมผ้าห่มด้วยนะฮะโอเคนะเรามาสวมผ้าห่มกันต่อนะครับ วันนี้ตอนเช้าด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับผม ก็ออสกับคุณซับเราหรือน้องแป้นนะฮะสบายดีนะครับผมไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ทุกคนนะ ก็ไม่มีไข้เจ็บอะไรเลยนะครับ ก็หนาวนะครับ ภาคเหนือหนาวมากนะครับ ช่วงกลางคืนก็หนาวช่วงเช้าก็หนาวนะครับ ผม ช่วงนี้อากาศก็จะหนาวขึ้นทุกวันนะครับ ผม เราก็ พยายามช่วยนะครับ ให้ช้างคลายหนาวนะครับ ในการ สวมผ้าห่มให้ช้างนะครับ ผม แล้วก็พิงไฟด้วยนะไฟเราก็ ลุกอยู่นะครับ แต่อาจจะไม่แรงเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยังได้ไออุ่นบ้างเล็กน้อยนะครับ ผมโอเคนะครับเรามาห่มผ้าให้น้องๆกันนะครับไปออสกับคุณซับเรานะครับ แป้งห่มผ้าก่อนนะลูก นี่ครับ ไม่ใช่ของกิน ผ้าห่มผ้าห่ม เอาเลย เอาไปลง ไปลงเลย ออสนี่เราต้องขึ้นข้างบนนะลงลงอ่ะ ลงเลย นี่ โอเค แต่นี่นะครับเราก็ห่มผ้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม วันนี้เราก็ห่มผ้าให้สองพี่น้องนะครับผมนี่นะแต่เราไม่ได้อาบน้ำนะครับผมเพราะว่าอากาศเย็น ก็ไม่จำเป็นต้องอาบนะครับเพราะว่าเราอาบตอนบ่ายๆก็ได้นะครับผม นี่ ก่อไฟให้ด้วยนะ วันนี้นะครับผม แป้งถอยไป ถอยไปลูก อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน โอ้โหสุภาพสตรีสุภาพบุรุษหมายเลขหนึ่ง ดูดิครับ อะไรเนี่ยออสนี่กินหมดเลยนะ โอเคครับนี่นะครับวันนี้เราก็มาห่มผ้าให้น้องแล้วนะครับผมเสื้อกันหนาวนะครับในหน้าหนาวอย่างนี้นะครับผม ก็เป็นอะไรที่ช่วยได้ดีมากนะครับ ถึงจะแดดออกนะครับตอนนี้แต่ลมก็ยังเย็นนะครับ นี่ฮะเราหนูแป้นเรา ดูด้านหลังด้วยนะโอ้โห ชุดสวยไหมครับผม ดูดิครับ ชุดสวยไหมครับทุกคน <laughs> นี่ฮะ เราดูบ้านท้ายด้วยนะครับผมทุกคน นี่ไง อันนี้จะเป็นพลายออสนะครับผม นี่นะฮะ หอบหญ้าเก่งมาก นี่ก็มีไฟด้วยนะวันนี้พิงไฟด้วย โอ้โหไม้เราเหลือนิดเดียวเองนะฮะ เดี๋ยวเราก็ต้องหาฟืนมาใส่อีกนะครับใหญ่ๆนะ จะได้ก่อไฟวันนี้อยู่ทั้งวันเลยนะครับผม เรื่องกินก็ไว้ใจออดได้นะครับทุกคนนะ นี่นะครับ โหมีหนีด้วยนะ แป้นด้านหน้าก็มีนะลูกนะ ไม่ชอบไปกินอะไรบนออสนะ แป้น แป้นจ๋า แป้นมานี่ลูกมาไม่ต้องง้อออสมานี่มาเร็ว แป้นมานี่ก่อนลูก ดูครับเขาก็จะเอาตรงที่ ออสถือนะดูดิ แป้นอย่าเสียแม่ญาติอย่างนี้ลูกไม่เอา ไม่เอานะหนูแป้นนะ ไม่เอานะลูกนะ เนี่ยข้างล่างนี่ก็มีนะนี่นะ ดูดิครับกินด้วยกันหญ้าสะอาดสะอาดเละหมดเลย นะแป้นนะ สวัสดีจ้าคนสวย สบายดีหรือเปล่าอุ่นไหม อุ่นไหมลูกอุ่นหรือเปล่า อุ่นไหม อุ่นเหรออ๋อ เดี๋ยวพ่อเอาอาหารให้นะแป๊บนึง เดี๋ยวให้รางวัลน้องก่อนแป๊บนึงนะครับ แป้นให้รางวัลหน่อยแล้วมาแป้นจ๋า แป้นเอารางวัลไหมลูก หิวไหม แป้นหิวเหรอ อ้าปากเร็ว อ้าปากอันนี้รางวัลนะจะเป็นอาหารดูคุณออสก็มานะ นี่ดูออสออสไม่กลัวไฟเหรอลูก ออสไอ้หาวออสหาวออสข้างบน โอ้แป้นไม่ทันแป้นเลยนะแป้นอ้าปากกว้างๆลูกโอ้โหดูฟันนะ ฟันสวยนะ แป้นอร่อยไหมอร่อยไหมลูก ฮะแป้นอร่อยไหม แป้นอร่อยเหรอออสไหม ออสยังไม่ได้กินเลยเอาอาหารหน่อย วันนี้เราก็มีอาหารนะไปเอาของเขามานะไม่เยอะนะครับ เนี่ยก่อไฟให้น้องก็มีรางวัลเล่นๆเขานิดหน่อย อ่ะที่งวงก็ได้ให้ที่งวงออสนะบน ออสบน บนลูก ค่ากันเร็วแป้นแป้นว่าไงลูก ออสครับก่อน ออสครับก่อน ออสครับสวัสดีครับก่อนเร็วออส กินก่อนออสกินก่อนครับก่อนเร็ว ครับยัง ดูออสขอกินนะ <laughs> นี่นะครับผมก็สองพี่น้องนะ ก็พิงไฟด้วยนะครับวันนี้ ขอบคุณค่ายางแป้นค่าดีกันเร็วค่า ค่าสวยๆแล้วค่าสวยค่า โอ้น่ารักมากเลยเนาะ ชุดก็น่ารัก แป้นน่ารักที่สุดเลย หิวแล้วลูกหิวเหรอ แป้นหิว โอ้ดูมีงอนด้วยนะ นะแป้นหิวแล้วลูก ขอบคุณค่ายังขอบคุณค่า ขอบค่าสวยๆสวยๆลูกสวยๆ โอ้นี่สวยแล้วเหรอ ฮะอ๋อสวยแล้วอ้าปากเร็ว อ้าปากอ้าปากโอ้นะ ให้รางวัลเขาหน่อยนะครับผม ออสก่อนครับออสก่อนครับออสอ่ะออสครับก่อน ออสครับก่อนครับเสียงลูกเสียง สวัสดีครับก่อนเร็ว ออส <laughs> อ้าปากออสอ้าบน ออสบนอ้าปาก ลิ้นใหญ่มาก ไปมาลงมาตามหน่อยดิโอ้ยสูงเกิน ใครจะไปใส่ได้ล่ะฮะออส ดูครับหน้าหนาวนี้ก็จะมีฟองที่ตาด้วยนะครับผม อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นฟอง ความเย็นนะฮะระบายความเย็น <laughs> แมงหรือเปล่าว่ากลางคืนจะมีแมลงเยอะนะ แล้วก็น่าจะแพ้อากาศอย่างนี้นะครับก็จะ ตาก็จะมีน้ำลายนะครับเหมือนน้ำลายนะ หน้าหนาวอย่างนี้นะครับผมแต่ไม่เป็นไรเราก็จะ ผิงไฟด้วยนะหนูแป้นไปไหนลูกหนูแป้นหิวเหรอแป้น แป้นหิวแล้วลูกฮะ หนูแป้นหิวเหรอ ออสเลย แป้นอ้าปากแล้วอ้าปากลูก อ้าปากแป้นอ้าปากเร็ว ไป โอ้โหนะครับโอเคนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาให้ออสไป ออส ฟืนเราก็ไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราให้เจ้าออสไปหอบฟืนหน่อยไปหอบฟืนหน่อยลูกไป ไป โอเคนะเราจะเอาออสไปหอบฟืนแล้วกันนะครับ เอาละครับผมเราไม่มีฟืนนะฮะเราจะเอาออสไปช่วยในหอบฟืนหน่อยนะครับผมทุกคนนะ ฟืนเราอยู่ข้างล่างนี่แหละนะครับผม นี่ไงฟืนเราอยู่นี่นะครับผมนี่จะให้ออสหอบไปหน่อยนะครับ เราจะไปจุดไฟให้เยอะๆหน่อยนะครับผม ออสลงไปเบนไป อ๋อจับมาเร็ว อ่ะจับมาลูก จับมาเร็วไปไป ไปจับมาเร็ว นี่ฟืนนะไปทำเป็นฟืนนะครับผม <laughs> เอานะฮะ โอเคน่าจะได้แล้วนะครับผมไปเร็วไป เราจะแบกไปด้วยนะครับผมโอเคนะช่วยกันแบกไป โอเคนะครับนี่เราก็เอามาออดมาเร็ว ออดมา ดูคุณออดดิครับ ออดมาขึ้นมา ขึ้นมาเนี่ย มา ก็มีฟืนนะครับเราจะไปก่อฟืนให้ช้างนะครับผมนี่นะเราก็หาไม้แถวๆนี้แหละนะครับไม้เยอะอยู่ออดมาเร็วออดขึ้นมา เอานะครับผม นะเราจะไปก่อไฟตรงที่เดิมนะครับ ให้มันไฟลุก แรงกว่านี้หน่อยนะครับไม้เราจะหมดแล้วนะครับผม แป้นว่าไงลูก อยู่เชือกเดียว แป้นเราช่วยไม่ได้เลยช่วยกินอย่างเดียว แป้นน่ารัก น่ารักมากเลย ดูดิ ช่วยพ่อแบกไม้เหรอลูก เอาลงหน่อยจับลง เอาฟืนลงหน่อย ยังไม่เป็นเลยนะครับ นี่นะ เรามาใส่หลัวกันขอบคุณค่ะหนูแป้นน่ารักมากเลยนะ น่ารักที่สุดเลยแป้นคนสวย นะแป้นสวย สวยที่สุดเลยวันนี้ แป้นสวยมาก นะเพราะเราอยู่ด้านล่างนะครับผมขึ้นมาแล้วลูกมา โอ้โหมาขึ้นมา นี่ฮะ ไปหอบไม้มาดูดีครับกว่าจะมาถึงนี่ก็ ดึงหญ้าแถวๆข้างทาง นี่สบายมากดูการหอบไม้มาเร็วขึ้นมานะเร็ว โอ้โห ดูดิครับ อ่ะวางลง วางลงลูกวาง เก่งมากเบนไปเบน เบนอ่ะกินหญ้ากับน้องหน่อยไป ถอย ถอยไปเบน เบนถอยไป ถอยไปลูกถอย อ๋อถอยไป ถอยลูกถอย อ๋อถอย นั่นแหละ กินด้วยกันนะครับผมนี่นะ นี่ไม้ที่คุณออสเอามาก็ไม่เยอะนะครับผมเล็กน้อย ถือว่าช่วยควานได้เยอะเลยนะครับผมโอเคเรามา ผิงไฟกันนะครับวันนี้ โอเคนะครับไม้ที่ได้มาก็นี่ไงครับผมไม้คุณออสโอ้โห ก็หนักนะฮะ หนักเหมือนกัน นี่นะครับวันนี้ก็นี่นะครับวันนี้เราก็ มาพิงไฟนะ ให้สองพี่น้องได้พิงไฟด้วยกันนะครับผม โอเคนะครับเรามีสับปะรดนะ2ลูกนะแบ่งคนละลูกแล้วกันอ้าปากแล้วบน อ้าปากบน อ้าปากสูง ออดบนอ้าปากสูง ขอบคุณค่ายังขอบคุณค่ายังลูก ขอบคุณค่าออสไม่มีลูกไม่มีนะ นี่นะครับก็เป็นสมาชิกของผมเองที่ดูแลนะตอนนี้เราก็ได้ เข้าขากันแล้วนะครับผม ออสกับคุณซับเราก็อยู่ด้วยกันได้นะครับผมแล้วก็อยู่กันแบบครอบครัวนะครับผม โอ้โหนะ ก็อยู่ตรงกลางอันตรายหน่อยนะครับผม เดี๋ยว หญ้าต้นหญ้าจะบาดเอานะ แป้นอร่อยไหมลูกอร่อยไหมคุณสวย นะอร่อยไหมลูก อร่อยเนาะคุณแป้นอร่อยนะครับผมดูดิครับ วันนี้เราก็ มาพิงไฟมาตากแดดมาห่มผ้ากันนะครับ โอ้หนูแป้นเราวันนี้อารมณ์ดีไม่ต้องทำอะไรเลยเนาะหนูแป้นกินอย่างเดียวลูกฮะ รอกินอย่างเดียวคนสวย โอ้คนสวยรอกินอย่างเดียวนะอร่อยไหมลูกกินของออสชอบไหมชอบไหมลูก นะหนูแป้นชอบไหม แป้น ชอบเหรอเอาอ้าปากเร็ว บน เอาอาหารอีกนิดนึงนะอ้าปากดีลูก กว้างหน่อย โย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  <laughs> คุณออสเรานะครับดูอ้าปากออส อ้าปากเรา ให้ที่งวงแล้วกันคุณออสเรานี่ นี่ <laughs> นี่นะครับผม พอละออสพอละ นี่นะครับไม้ที่คุณออสมาหามาให้เรานะ วันนี้เราก็มาจุดไฟก่อไฟขึ้นมาแล้วนะครับวันนี้คงจะได้ห่มกันนะฮะ นี่นะวันนี้พิงไฟกันนะครับผม อากาศหนาวๆอย่างนี้นะครับพิงไฟก็จะได้ความอุ่นมากนะครับห่มผ้าด้วยนะครับ โอ้โหไม่หนาวแล้วนะครับสองพี่น้องของเรานะครับ วันนี้อบอุ่นนะครับผม แม่แป้นเรามีความสุขนะครับได้อยู่กับออสสุดหล่อนะฮะ นี่นะครับผม กับบรรยากาศอยู่บนดอยนะครับที่สงบนะครับ เป็นกันเองนะครับผมอย่างนี้ช้างชอบนะครับ ไม่มีอะไรรบกวนเขานะครับเขาชอบอยู่แบบนี้นะครับผม อยู่แบบสงบสงบนะครับผมนี่นะ นี่ไฟเราก็เริ่มลุกแรงขึ้นนะคุณอ๊อดเราพิงไฟได้ทั้งคืนนะครับโดยที่ไม่เล่นไฟนะ ช้างไม่เล่นนะครับ ถึงจะเล่นก็ไม่เป็นไรนะครับพอไฟจะร้อนนะ ถ้าเขาจับเขาก็รู้ว่าร้อนเขาก็ไม่เล่นนะครับผม นี่นะครับผม แป้นขาแป้น แป้นอร่อยไหมลูกอร่อยไหม bye bye FC นะลูก bye bye จ้า bye bye FC นะเร็ว bye bye แป้น bye bye ค่ะ bye bye จ้าคนสวย กินให้อร่อยนะหนูแป้นนะ bye bye นะโอเคนะ bye bye ลูกนะ bye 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 จ้า โอ้โหนะพอก็ชุนคุยอยู่นั่นแหละคุณไม่ทันออสนะครับแป้นบอก ดูดิ วันนี้ก็มากิน หญ้าด้วยกันนะครับยังมีความสุขนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดตามด้วยนะครับกดแชร์นะครับผม สวัสดีนะครับบ๊ายบายครับผม